สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาแนะนำการใช้โปรแกรม Microsoft Excel 2013 นะคะ โดยในหัวข้อของเราจะเป็นการสร้าง Workbook ค่ะ ขั้นตอนที่ 1 นะคะ เราจะคลิกที่แท็บบาร์ค่ะ และคลิกที่โปรแกรม Excel 2013 นะคะ และหลังจากนั้นค่ะ คลิกที่ Blank Workbook นะคะ เพื่อที่เราจะได้สร้าง Workbook ใหม่ค่ะ แต่ในกรณีที่เรากำลังเปิดใช้งาน Workbook อยู่แล้วนะคะ ให้คลิกที่ไฟล์ New ค่ะ แล้วก็คลิกที่ Workbook นะคะ ก็จะปรากฏหน้าต่างการใช้งานของ Excel ขึ้นมาค่ะ ในหน้าต่างการใช้งาน Excel นะคะ เราสามารถใช้งานได้เลยค่ะ นี่นะคะ เราสามารถเปิดใช้งานการใช้งานโปรแกรม Excel ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ก็จะขอจบการแนะนำการใช้โปรแกรม Blank Workbook ไว้เพียงแค่นี้นะคะ เดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ